สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะนี้ก็มาพบกับเราเช่นเคยนะคะ Doctor Green นะคะสำหรับวันนี้เลยนะคะ เดียก็มาพร้อมกับเครื่องกรองน้ำนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมาแนะนำนะคะ เป็นเครื่องกรองน้ำของ Doctor Green นะคะ ซึ่งวันนี้ตัวที่นำมานะคะ ก็จะเป็นรุ่น Livpure นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่แบบมีขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนะคะสำหรับใครในตอนนี้เนี่ยที่กำลังมองหาเครื่องกรองน้ำนะคะ ราคาประหยัดราคาไม่แพงนะคะ ต้องมาที่ Doctor Green นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยรุ่น Livpure นะคะ Envy Alkaline นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นแบบ อาร์ โอ Alkaline ด้วยนะคะสำหรับใครที่เป็นสายรักสุขภาพนะคะ แล้วก็อยากที่จะได้น้ำดื่มนะคะ เป็นน้ำด่างอัลคาไลน์เนี่ยมาดื่มเองที่บ้านนะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะติดตั้งเองได้แล้วนะคะ เพราะว่าจะมีเป็นเครื่องกรองน้ำด่างอัลคาไลน์นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะกรองได้ถึงเจ็ดขั้นตอนด้วยกันนะคะ กรองได้อย่างสะอาดล้ำลึกมากนะคะ ความจุถังตัวนี้นะคะ มีถึงขนาด แปด ลิตรเลยทีเดียวนะคะ สามารถที่จะกรองน้ำได้แบบจุใจเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็อยากสอบถามนะคะในส่วนไหนของเครื่องกรองน้ำด่างอัลคาไลน์นะคะ Envy Livpure ตัวนี้นะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะคะกันเข้ามานะคะ สอบถามได้นะคะ ซึ่งของเราเนี่ยมีหลายรุ่นมากนะคะ ถ้าเกิดใครติดตามแบบไลฟ์สด Doctor Green อยู่สม่ำเสมอนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าทั้งพี่เมย์แล้วก็เดียเนี่ยนะคะ ที่นำมาไลฟ์นะคะ ก็จะแบบมีหลายรุ่นมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเค้นของเราเนี่ย รุ่นเค้นเนี่ยก็คือมีเยอะมากจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นแบบไม่ใช้ไฟฟ้านะคะ รุ่นแบบประหยัดมากนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ ก็มีเหมือนกันนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ขายดีมากนะคะ เพราะว่าราคาประหยัดไม่แพงพกพาไปไหนมาไหนง่ายสะดวกนะคะ ตอนนี้เนี่ยใครที่สนใจก็สามารถที่จะสั่งได้นะคะ แล้วก็สั่งกันเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าสต็อกของเราเนี่ยแน่นมากนะคะ แล้วก็พร้อมส่งนะคะ ส่วนตัว Livpure นะคะ ก็มีหลายรุ่นเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Livpure แพนติโนนะคะ ที่จะมีเป็นไส้กรองทองแดงนะคะ ก็มีนะคะ ใครที่ดูอยู่นะคะไลฟ์สดที่ผ่านมานะคะ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ นอกจากจะบรรจุน้ำได้ถึง แปด ลิตรนะคะ ด้านในเนี่ยกรองได้ถึง เจ็ด ขั้นตอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว อาร์ โอ Membrane นะคะ การกรองด้วย Reverse Osmosis นะคะซึ่งเหมาะสมมากๆนะคะ ใครที่สอบถามกันเข้ามานะคะว่าตัวเครื่องเนี่ยสามารถที่จะกรองน้ำอะไรได้บ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำประปาหมู่บ้านนะคะ น้ำกร่อย น้ำบาดาลนะคะ หรือว่าน้ำเค็มนะคะ สามารถที่จะกรองได้หมดเลยนะคะ อันนี้แบบเดียวต้องขอแนะนำไว้นิดนึงนะคะ ใครที่บอกว่า ต้องการที่จะนำไปใช้นะคะกับพวกน้ำกร่อยนะคะหรือว่าน้ำบาดาลนะคะแนะนำนะคะว่าต้องใช้แบบเครื่องกรองน้ำแบบ อาร์ โอ เท่านั้นนะคะถึงจะกรองได้ดีนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็ยังมีเป็นมาตรฐานนะคะต่างๆรองรับด้วยไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องนะคะตัวเครื่องก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าวัสดุที่ทำเนี่ยก็ทำจาก เอ บี เอส Food Grade นะคะแล้วตัวเครื่องของเราเนี่ยก็ใช้งานได้คุ้มค่าทนนานมากนะคะนอกจากนี้นะคะตัวเครื่องของเราก็ได้รับเป็นมาตรฐานนะคะระดับโลกจากสหรัฐอเมริกานะคะไม่ว่าจะเป็นพวก เอ็น เอส เอฟ นะคะหรือว่าตัว ดับเบิลยู คิว เอ นะคะที่เป็นมาตรฐานรองรับนะคะจากระดับโลกนะคะมาเหมือนกันนะคะสังเกตดูได้นะคะว่ามาตรฐานต่างๆเหล่านี้นะคะที่มากับน้ำเนี่ยใครที่แบบซื้อน้ำแพ็คนะคะน้ำขวดเป็นประจำนะคะบางขวดเนี่ยเขาก็จะมีให้เห็นนะคะว่ามีเป็นมาตรฐาน เอ็น เอส เอฟ รองรับนะหรือว่าเป็นมาตรฐานตัว ดับเบิลยู คิว เอ นะคะสามารถที่จะดูได้นะคะซึ่งตัวเครื่องของเราก็เหมือนกันนะคะมีมาตรฐานนะคะสามารถที่จะดูได้นะคะในกล่องนะคะเราก็จะมีเป็นพวกคู่มือนะคะการใช้งานต่างๆให้ด้วยนะคะซึ่งจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยก็ติดตั้งไม่ยากนะคะเพราะว่านี่นะคะเราก็มีเป็นปลั๊กไฟนะคะสามารถที่จะแบบเสียบเข้าไปนะคะแล้วก็ทำการตั้งค่ารีเซ็ตต่างๆนะคะก็สามารถที่จะใช้เป็นเครื่องกรองน้ำตัวนี้ได้แล้วนะคะส่วนไส้กรองของเรานะคะก็อยู่ในเครื่องนะคะครบพร้อมเลยนะคะเมื่อทำการแกะกล่องนะคะเราก็สามารถที่จะติดตั้งนะคะแล้วก็จะมีเป็นช่องสายน้ำเข้านะคะด้านข้างตรงนี้นะคะแล้วก็เป็นสายน้ำออกนะคะก็ทำการต่อได้เลยนะคะไม่ยากนะคะส่วนด้านหน้าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นก๊อกนะคะไว้เปิดไว้ปิดนะคะอันนี้เนี่ยก็อยู่ด้านหน้าเลยนะคะซึ่งตัวเครื่องของเขาเนี่ย ก็มีการออกแบบดีไซน์มาได้อย่างสวยงามนะคะสามารถที่จะตั้งบนพื้นโต๊ะแบบเรียบแบบนี้ก็ได้นะคะบนโต๊ะบนเก้าอี้นะคะสามารถที่จะตั้งได้นะคะหรือใครที่บอกว่าอยากจะประหยัดพื้นที่เพราะว่าที่คอนโดเนี่ยพื้นที่เนี่ยมีจำกัดมากนะคะหรือว่าที่บ้านพักหอพักนะคะไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะแขวนนะคะบนผนังได้นะคะอันนี้เนี่ยก็ทำให้แบบประหยัดพื้นที่ของเรานะคะไปได้เยอะเลยนะคะพูดถึงแบบเกี่ยวกับการประหยัดพื้นที่ไปแล้วนะคะเรามาฟังถึงสรรพคุณของเครื่องกรองน้ำตัวนี้กันอีกบ้างนะคะอย่างที่ได้บอกไปข้างต้นแล้วนะคะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะกรองเป็นน้ำด่างอัลคาไลน์ได้ด้วยนะคะน้ำด่างอัลคาไลน์เนี่ยคืออะไรนะคะก็คือน้ำที่มีค่า พี เอช นะคะตั้งแต่แบบเจ็ดขึ้นไปนะคะเหมาะสำหรับการดื่มนะคะช่วยที่จะ ช่วยที่แบบ ให้ร่างกายของเราเนี่ยพ้นจากความอ่อนเพลียเมื่อยล้านะคะอุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆมากมายนะคะเช่นแคลเซียมนะคะโซเดียมแมกนีเซียมนะคะแล้วก็โพแทสเซียมนะคะที่จะซึมเข้าสู่เซลล์ร่างกายของเรานะคะได้อย่างรวดเร็วนะคะนอกจากนี้เนี่ยน้ำด่างอัลคาไลน์ของเราเนี่ยช่วยอะไรได้บ้างนะคะก็คือหนึ่งเลยนะคะช่วยปรับนะคะค่าความเป็นกรดด่างในร่างกายนะคะแล้วก็จะมีเป็นแร่ธาตุนะคะอัลคาไลน์ในรูปประจุอิออนนะคะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ร่างกายนะคะดูดซึมได้อย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็อีกข้อนึงเนี่ยก็คือสามารถที่จะต่อต้านนะคะสารอนุมูลอิสระนะคะในร่างกายนะคะทำให้แบบพวกผิวพรรณเปล่งปลั่งนะคะหน้าเนี่ยดูอ่อนเยาว์ลงนะคะสาวๆเนี่ยอาจจะชอบมากนะคะในหลายๆคนนะคะก็สามารถที่จะสั่งซื้อนะคะเป็นเครื่องกรองน้ำด่างอัลคาไลน์นะคะไปผลิตน้ำนะคะเอาไว้ดื่มมาใช้นะคะได้อย่างจุใจนะคะนอกจากนี้เนี่ยน้ำอัลคาไลน์นะคะก็ยังช่วยที่แบบรักษานะคะพวกไขข้อเสื่อมต่างๆของร่างกายนะคะแล้วก็รักษาเป็นพวกโรคกระดูกพรุนนะคะก็สามารถที่จะรักษาได้เหมือนกันนะคะใครที่สนใจเนี่ยก็อย่าลืมที่จะทักเข้ามาพูดคุยนะคะแล้วก็สอบถามกับเราก่อนก็ได้นะคะ ในส่วนของไส้กรองนะคะหลายคนบอกว่าถ้าเกิดตัวเครื่องถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนไส้กรองเนี่ยสามารถที่จะไปสั่งซื้อทางไหนได้บ้างนะคะสามารถที่จะสั่งซื้อนะคะกับทาง Doctor Green ได้เลยนะคะเพราะว่าของเราเนี่ยมีอะไหล่ครบพร้อมนะคะรวมถึงตัวไส้กรองด้วยนะคะไส้กรองเนี่ยก็สามารถที่จะสั่งซื้อกับทางเราได้เลยนะคะแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยเมื่อถึงเวลาที่ไส้กรองหมดอายุใช่ไหมคะอย่างน้อยเนี่ยปีหนึ่งนะคะควรที่จะเปลี่ยน หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะขึ้นอยู่กับตามสภาพน้ำของแต่ละพื้นที่ด้วยนะคะใครที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะคะแล้วนึกขึ้นได้ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนไส้กรองเลยนะคะต้องโทรหา Doctor Green แล้วนะคะสามารถที่จะโทรเข้ามาได้เลยนะคะเพราะว่าของเราเนี่ยมีทุกรุ่นนะคะไม่ว่าจะเป็น Livpure นะคะตัวเคนนะคะมีทุกรุ่นนะคะก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสั่งได้เลยนะคะว่าต้องการแบบยกชุดเลยนะคะหรือว่าใครที่บอกว่าต้องการเป็นบางตัวเท่านั้นนะคะหลอด ยู วี ยังไม่ขาดนะคะ อาร์ โอ ยังใช้ได้ไม่ถึงสองปีนะคะสามารถที่จะสั่งซื้อแยกก็ได้นะคะติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะส่วนตัวเครื่องนี้นะคะใครที่ได้แบบดูไลฟ์สดนี้แล้วนะคะแล้วก็อยากที่จะดื่มเป็นน้ำด่างอัลคาไลน์มากนะคะเพราะว่าสรรพคุณและประโยชน์เนี่ยมีดีต่อร่างกายมากๆนะคะสามารถที่จะสั่งซื้อได้ทางช่องทางไหนได้นะคะตอนนี้เนี่ยก็สามารถที่จะสั่งซื้อนะคะผ่านทางช่องทางออนไลน์ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น Shopee นะคะ Lazada นะคะหรือว่า ในไลน์ช็อปของเรานะคะ มีให้เลือกหลายรุ่นนะคะ ถ้าเกิดใครที่บอกว่าน้ำอัลคาไลน์เนี่ยเป็นมีรุ่นอื่นอีกไหมนะคะ มีนะคะก็จะเป็นรุ่นนาสกะแม็กชัวนะคะกรองได้ถึง แปด ขั้นตอนนะคะ สามารถที่จะเข้าไปอ่านรายละเอียดต่างๆนะคะ ได้ในแบบคำอธิบายนะคะของตัวอย่างสินค้าได้เลยนะคะ หรือใครที่จะเข้าไปรับชมในช่องทาง YouTube Doctor Green Channel ก็ได้นะคะ เราก็จะมีเป็นรีวิวนะคะสินค้าต่างๆนะคะ รวมไปถึงเครื่องกรองน้ำนะคะ รุ่นต่างๆอีกด้วยนะคะ เข้าไปรับชมรับฟังกันได้นะคะ ใครที่เข้าไปเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะคะ กดแชร์แล้วก็กดติดตามมาให้ด้วยนะคะ หรือใครที่บอกว่าอยากจะโทรมาพูดคุยได้ไหมนะคะ แบบอยากจะให้แนะนำเพราะว่าที่บ้านเนี่ยต้องการแบบเออเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ แนะนำตัวไหนได้ดีนะคะ หรือว่างบมีประมาณเท่านี้นะคะ สามารถที่จะให้เราเนี่ยแนะนำตัวไหนได้บ้าง อยากที่จะเอาไปกรองน้ำกร่อยนะคะ หรือว่าน้ำบาดาลนะคะ สอบถามได้นะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง สาม หก หก นะคะ หรือว่า ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง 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 เก้า นะคะ หรือจะทักไลน์มาก็ได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ก็จะเป็น at sign นะคะ D R G R E E N นะคะ Doctor Green นะคะสำหรับวันนี้นะคะเดียก็ขอฝากเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะด่างอัลคาไลน์นะคะ Livpure Envy นะคะกรองได้ถึง เจ็ด ขั้นตอน